หนูรัตน์มงลงแล้วจ้า หลังมุ่งมั่นประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ผลการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่การประกวดได้จบลงไปแล้ว ซึ่งนอกจากผู้ชนะคว้ามงมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ยังมีอีกคนที่ได้รับความสนใจอย่างตลอดการประกวด นั่นก็คือหนูรัตน์ สุภัคชดา ชาวคูเวียง ตัวแทนของผู้ที่ไม่สมบูรณ์ ขอลงประกวดมา สาม ครั้งแล้ว ซึ่งปีนี้ได้เข้าประกวดอีกครั้ง และในที่สุดก็มงลงแล้ว ขณะที่ มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เห็นโฉมหน้าของผู้ชนะการประกวด มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า แล้วเรียบร้อย ซึ่งสาวสวยที่คว้ามงกุฎ มิสแกรนด์สระบุรีคนล่าสุด ที่ว่านี้ก็คือ เกรซ ทิตารี พงธรสาธร หรือเกรซ ดาวติ๊กต็อกสาวคนดังนั่นเอง ซึ่งเธอจะไปร่วมชิงมงเวทีใหญ่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ผลการประกวด มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ผู้เข้ารอบท็อป สาม คือ เกรซ ฟ้า และไอริน ซึ่งก่อนที่สาวงามผู้พิชิตมง มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ไปครอง ก็ได้แก่ สาวเกรซ ทิตารี พงธรสาธร และก็เป็นผู้พิชิตรางวัล Popular Vote อีกด้วย พร้อมกันนี้ เกรซ หรือว่าเกรซี่ก็ยังเป็นดาวติ๊กต็อกที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก เป็นคนดังในโลกโซเชียล ซึ่งเมื่อขึ้นเวทีประกวด ก็ได้รับการชื่นชมว่ามีพัฒนาการ มีการปรับตัวได้ดีและอย่างรวดเร็ว และรอบสุดท้ายที่ตอบคำถามก็ทำได้ดี จนสามารถคว้ามงกุฎได้ในที่สุด บอกเลยล่ะค่ะว่าหนูรัตน์นั้นเก่งมากๆ ความสามารถก็เพียบ น่าชื่นชมมากๆค่ะ ทางทีมข่าวเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเกรซและก็น้องหนูรัตน์ด้วยนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ